คะนอกจากนี้ค่ะศาลรัฐธรรมนูญค่ะเมื่อวานนี้ยังมีการพิจารณาอีกเรื่องหนึ่งนะคะก็คือการพิจารณาคำร้องของนายณัฐพรโตประยูรนะคะที่กล่าวหากกต.ว่าเอื้อพรรคภูมิใจไทยแล้วก็นายเนวินชิดชอบนะคะพัวพันขบวนการฮั้วสวด้วยโดยล่าสุดค่ะทางศาลรัฐธรรมนูญนะคะก็มีมติเอกฉันท์แล้วค่ะว่าไม่รับคำร้อง ศาลรัฐธรรมนูญมีมติเป็นเอกฉันท์นะคะมีคำสั่งไม่รับคำร้องไว้พิจารณาวินิจฉัยในคดีที่นายณัฐพรโตประยูรยื่นคำร้องขอให้ศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยตามรัฐธรรมนูญมาตรา 49 โดยกล่าวอ้างว่าคณะกรรมการการเลือกตั้งหรือว่ากกต.ค่ะผู้ถูกร้องที่ 1 เลขาธิการกกต.ผู้ถูกร้องที่ 2 จัดการเลือกสมาชิกวุฒิสภานะคะไม่เป็นไปโดยสุจริตและเที่ยงธรรมตามรัฐธรรมนูญและกฎหมายโดยมีวัตถุประสงค์ค่ะเพื่อให้ความช่วยเหลือและก็สนับสนุนรวมถึงเอื้อประโยชน์ให้กับพรรคภูมิใจไทยผู้ถูกร้องที่ 3 กรรมการบริหารพรรคภูมิใจไทยผู้ถูกร้องที่ 4 สมาชิกวุฒิสภารายชื่อปรากฏตามสำนวนการสอบสวนของคณะกรรมการการเลือกตั้งผู้ถูกร้องที่ 5 นะคะนายเนวินชิดชอบผู้ถูกร้องที่ 6 นางกรุณาชิดชอบผู้ถูกร้องที่ 7 นายทองเจือชาติกิจเจริญกับพวกผู้ถูกร้องที่ 8 นายสุภชัยโพสุผู้ถูกร้องที่ 9 นางสาววารินชินวงศ์ค่ะผู้ถูกร้องที่ 10 นายสมเจตลิมปะพันธ์ผู้ถูกร้องที่ 11 และนายสุบินศักดาผู้ถูกร้องที่ 12 ร่วมกันกระทำโดยทุจริตในกระบวนการเลือกสมาชิกวุฒิสภาแล้วก็ขอให้ศาลนะคะวินิจฉัยว่าการกระทำของผู้ถูกร้องทั้งหมดเนี่ยเป็นการใช้สิทธิ์หรือเสรีภาพเพื่อล้มล้างการปกครองในระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขและสั่งให้เลิกการกระทำดังกล่าวนะคะรวมถึงสั่งให้ผู้ถูกร้องที่ 1 2 และ 5 รัฐมนตรีและสสของพรรคภูมิใจไทยเองหยุดปฏิบัติหน้าที่นับตั้งแต่ที่ศาลรัฐธรรมนูญรับคำร้องจนกว่าจะมีคำสั่งวินิจฉัยโดยศาลค่ะเห็นแล้วว่าข้อเท็จจริงตามคำร้องเพิ่มเติมและเอกสารประกอบเนี่ยปรากฏว่าการกระทำของผู้ถูกร้องที่1ถึง12 ซึ่งเกี่ยวข้องกับกระบวนการทุจริตการเลือกสมาชิกวุฒิสภาเป็นการกล่าวอ้างนะคะมีการกระทำความผิดเกี่ยวกับกฎหมายว่าด้วยการได้มาซึ่งสมาชิกวุฒิสภาและความผิดทางอาญาการกระทำดังกล่าวเนี่ยอยู่ภายใต้การตรวจสอบและการดำเนินการของหน่วยงานที่เกี่ยวข้องตามกฎหมายว่าด้วยการได้มาซึ่งสมาชิกวุฒิสภาค่ะกฎหมายว่าด้วยพรรคการเมืองและกฎหมายที่เกี่ยวข้องกรณีไม่ต้องด้วยหลักเกณฑ์นะคะตามรัฐธรรมนูญที่มาตรา 49 ก็คือเอาง่ายๆอะค่ะศาลไม่รับคำร้องนะคะมีมติเป็นเอกฉันท์แล้วค่ะ
ครับ